สวัสดีค่ะ ช่องนานาลูกสาวหล่าจ้า นานานังสิแม่นานาไปอัน ไปวัดสว่างมาจ้ะไปอันจุดประทัดน้องนานาอย่าทำของแม่ ไปจุดประทัดถวายไอ้ไข่จ้ะ อันที่ว่าบ่ได้ถ่ายเพราะว่าแม่นานา ถ่ายวิดีโออีกช่องหนึ่งเนาะจ้ะเนาะแม่นานาถ่ายของแม่นานาชาแนลนะแต่ว่าเอาอันหางประทัดมา อันลูกก็กวน <laughs> เอาหางประทัดมาฝากเพื่อนๆอยู่ด้วยจ้ะเนี่ย เพราะว่าที่บ่ได้ถ่ายวิดีโอตอนอยู่วัดน่ะมันก็หลายเครื่องเนาะจักสิถ่ายอันถ่ายเครื่องใดช่องใดน่ะจ้ะ เอาน้องนานาก็หมุนออกของแม่ หิมะไม่หลามามานั่งนะแม่หิมะ มาสวัสดีค่ะก่อนเร็วมาสวัสดีค่ะก่อนมาสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีค่ะกัน มาสวัสดีค่ะสวยๆกันสวัสดีค่ะ ฝากช่องนานาลูกสาวลาด้วยนะคะอุ้ยทำไมหน้างออย่างนอนหรอวะสิบเอ็ดโมงน่ะ บ่ได้ไปนะแม่แต่งตัวสวยแต่ไม่ได้ไปค่ะ อันแม่นานากับคออันขอเลขทูบแล้วแล้วแม่นานาสิตัดลงให้อีกให้ลงเบิง ตัดคลิปลงอันนี้เลขหางประทัดนะคะ ข้างบนจะเป็นหกห้า ห้าสองแปด จ้ะ ค่ะอันเพื่อนๆอันอยากเบิงหวยโดยเฉพาะกะเข้าไปเบิงช่องแม่นานาชาแนลได้เด้อค่ะอันนี้ก็จะเป็นช่องนานาลูกสาวลานี่ ก็เลยสิเฮ็ดเป็นคลิปทั่วไปจ้ะคลิปไปหันไปนี่กินแน่พาลูกเที่ยวแน่คลิปถ่ายน้องนานาเด้อจ้ะเพราะว่าตอนแรกสิตั้งใจว่าสิเฮ็ดคลิปนี้เป็นช่องนี้เป็นช่องหวยแต่ว่าพอตอนนั้นน่ะสร้าง AdSense บ่ผ่านเนาะก็เลยไปเปิดอีกช่องนึงบัดนี้ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดผ่านทั้งสองช่องก็เลยสิไปเป็นคลิปหวยอยู่ช่องนั้นจ้ะแม่นานาชาแนล แต่ว่าอันนี้มาฝากซะก่อนเนาะก็สิมาอธิบายบอกมามาแนะนำช่องพร้อมเนาะจ้ะเนาะ อันคลิปวิดีโอที่แม่นานาไปถ่ายที่วัดสว่างอ่ะตอนที่ไปถวายประทัดอ่ะ จะอยู่ช่องแม่นานาชาแนลนะคะแต่ว่านี่ก็ยังเอาหางมา มาฝากเพื่อนๆก่อนเพราะว่าเผื่อ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เห็นช่องแม่นานาชาแนล ก็ฝากช่องนานานำเด้อจ้ะ ฝากช่องนานาฝากนานาลูกสาวหลานำจ้ะ แต่สิเอาคลิปลูกคลิปหยังลงจ้ะ การกินอยู่แล้วก็ ไปหันไปหนีก็สิเอาลงในช่องนานาลูกสาวหลาเนาะเพราะว่าบางเทื่อท่านบางท่านที่อยากจะเบิ่งหวยก็ ไปเบิ่งที่แบบว่าบ่อยากมีอัน อยากเบิ่งแต่หวยโดยตรงเนาะเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งอันช่องแม่นานาชาแนลแต่ว่าในช่องนานาลูกสาวหลา จะมีเนี่ยตัวดื้อเนี่ย <laughs> คนขี้ดื้อนี่ บ่ได้ไปนำแม่ อันอยู่นำพ่อพ่อก็แบบมีออเดอร์คันสิปิดร้านไปลูกค้าก็อัน ลูกค้าก็บ่น อันคันปิดร้านพัดลมเป่าผม ไปกับน้องนาทีจ้ะ ไปกับน้องนาทีสองคน ก็ฝากทั้งสองช่องนี้เด้อจ้ะกะ ฝากช่องนานาด้วยนะคะ เอ็นอันเอ็นดูสงสารไอเอ็นดูน้องนานาด้วยค่ะ ก็อยากให้มีรายได้ทั้งสองช่องเนาะจ้ะเนาะ ที่แรกก็บ่ได้ตั้งใจจะเฮ็ดสองช่องให้เพื่อนๆแบบว่า อันนี้ดอกจ้ะเพราะว่า คือสร้างรายได้บ่ผ่านก็ก็ยังมีรายได้นำ YouTube เนาะเพราะว่าเวลาแม่นานาไปไปถ่ายคลิปหวยนี่แม่นานาก็มีค่าใช้จ่ายจ้ะมีค่าเดินทางมีค่าใช้จ่ายค่าหลายอย่างอยู่ อันตั้งแต่ค่าเน็ตเดือนหนึ่งก็บ่น้อยแล้ว <laughs> ค่าน้ำมูกน้ำมันค่า ไปทำบอกทำบุญนำเพิ่นเนาะทำบุญนำเพิ่นแหน่จั่งซี้นะแล้วก็เดินทางไปการกินอยู่จั่งซี้ บางหม้องก็สิไปไกลจั่งซี้จ้ะก็ ก็เลยก็เลยอยากอยากมีรายได้นำ YouTube บัดนี้สร้างบ่ผ่านจักเทื่อแม่นานาก็คิดว่าผิดกฎอิหยังหรือเปล่าคือจั่งสร้าง AdSense บ่ผ่านก็เลยลองเปิดช่องใหม่เบิ่งบัดนี้บัดบังเอิญผ่านพร้อมกัน ผ่านมื้อเดียวกันเลยจ้ะก็เลยเสียดายถิ้มบ่ได้เนาะ ก็คันเพื่อนๆอยากเบิ่งหวยเบิ่งหยังก็ช่องแม่นานา Channel นะคะฝากด้วยค่ะแล้วก็ช่องนานาลูกสาวหลาเนาะจ้ะเนาะ ก็ให้ความเมตตาเอ็นดูน้องนานาในเด้อจ้า ลูกสาวหลา ซั่วสิได้ <laughs> มีแต่ลูกชายสาม พี่พี่ทีนพี่นัทแล้วก็พี่นาทีเพิ่งจะมาได้น้องนานาค่ะคนที่สี่พาครั้งที่สามจ้ะเนี่ย เกือบตาย <laughs> เฒ่าแล้วยังได้ลูก อายิ้มหวานนะตาหวานให้กล้องกันค่ะ อาศัยชุดสวยก็ไม่ได้ไปกับแม่ <laughs> อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะฝากในเด้อจ้าเด้อขอบคุณที่ติดตามจ้ะกายาว่าแม่นานาเด้อจ้าว่าคือเฮ็ดหลายช่องแท้แม่นานาบ่ได้ตั้งใจสิเฮ็ดหลายช่องจ้ะตอนนั้นมัน เปิด สร้างรายได้กับ YouTube ช่องแม่นาไอช่องนานาลูกสาวหลานบ่ผ่านน่ะจ้ะ ก็เลยต้องไปเฮ็ดอีกช่องหนึ่งบัดบังเอิญมันผ่าน ก็เลยเฮ็ดทั้งสอง อะไรลูกโอ้กล้วยหล่นกล้วยเพิ่นหล่นมันเพิ่นเป็นหยัง ซื้อมาแต่วัดอ่ะบ๊ายบายก่อนค่ะ บ๊ายบายฝากน้องนานาด้วยนะคะอ่ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจุ๊บปากหมูใส่เร็ว เอาเร็วๆเอ้ เดี๋ยวแต่อารมณ์ ขอบคุณค่ะ